ก็เอาเป็นว่ารถทุกคันที่บ้านของผมนะครับ แม้แต่เจ้าสปอร์ตไรเดอร์เก่าๆคันนี้ ก็ใช้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นการล้างระบบนะครับ ตั้งแต่ถังน้ำมันเลยนะ มันไม่ใช่แค่ล้างระบบ แค่หัวฉีดอย่างเดียวนะครับ ล้างตั้งแต่ถังน้ำมันเลย เติมเข้าไปครับ โอ้โหแรงเลยโอ้โหยังเลยนะ
ยัง
โอ้โหควันไม่ดำยังอีก นะครับ
โม้มากเลยอ่ะ
โอ้แรงมากเลยโอ้โหนี่ยังไม่สตาร์ทเลย รับรู้ถึงความแรงได้ แรงมากเลยไป โอเค โอเคครับ บก.แวะมาที่ Top Motor Oil จังหวัดเชียงรายครับ ผ่านมาก็แวะเข้ามาคุยกับคุณท็อปหน่อยนี่ครับบก.ใช้ตัวนี้อยู่ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของสำนักเลยนะครับว่าไอ้ Complete Diesel System Cleaner เป็นยังไง เมื่อเช้าเพิ่งอ่านเพจเข้ามาเองนะครับเขาก็พรรณนาไว้หลายอย่างเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปถามเขาเลยดีกว่านะครับ มันคืออะไรอีกทีครับ สวัสดีครับคุณท็อปครับนี่ครับเจ้าของ
ครับสวัสดีครับ
Top Motor Oil จังหวัดเชียงราย
ครับ
บก.ใช้ตัวนี้อยู่ แล้วก็เคยถามคุณท็อปว่า มันคืออะไร แล้วมันแตกต่างกับไอตัวอะไรนะดีเซล Purge ใช่ไหม
ครับ
ยังไงอ่ะโอเคอีกทีหนึ่ง
เอาคร่าวๆเลยตัวนี้มันเป็นออกแบบมาเพื่อผสมกับน้ำมันดีเซลโดยตรงนะฮะ
ครับ ครับ
เราสามารถเติม1กระป๋องต่อน้ำมัน1ถังได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องมาเจือจางขั้นต่ำใดๆ
อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อล้างคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ ในห้องเผาไหม้
ในห้องเผาไหม้อันนั้นแล้วถ้าในห้องเผาไหม้เรามีอะไร
นะ หัวล
ลูกูสูบ
กสูบ
หัวฉีด
บ่าวาล์วแหวนอะไรหัวฉีดโดยตรงอยู่แล้วครับ
ครับ
พวกนี้มันจะไปล้างคราบเขม่าที่สะสมในนั้นนะให้มัน ละลายออกไปนะฮะ
อืม
ทีนี้มันก็ทำให้หัวฉีดเราฉีดได้ดีขึ้น
กับปกติไอ้พวกต่อไอ้พวกเขาเรียก
ทำให้รถ
direct ใช่ไหมหัวฉีดที่ direct มันเนี่ยคราบเขม่ามันจะไปเกาะที่ไหนครับ
ใช่ครับ
ตรงหัวรูหัวฉีดเล็กๆใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันลูกสูบมันเป็นระบบกำลังอัด
อืม
นะฮะหัวลูกสูบมันเป็นหลุมมันสร้างกำลังอัดเข้ามาเขาบอกว่าจะย้อนขึ้นไปย้อนขึ้นไปก็ติดอยู่ที่ปลายหัวฉีด
ครับ ครับ อ่า อ่า
นะครับตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าผมศึกษาข้อมูลก่อนที่จะขอบริษัทนำเข้าเข้ามาขายเนี่ยตัวนี้ดีมากอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีค่าซีเทนสูงนะครับ
อืม ค่า cetane คืออะไรครับ
ค่าซีเทนถ้าเปรียบเป็นเชื้อเพลิงเบนซินก็คือออกเทน
ครับ
นะฮะตัวนี้มันช่วยในเรื่องของการจุดระเบิดที่ดีขึ้นอัตราเร่งดีขึ้น
อืม อืม
นะครับแล้วก็การใช้ล้างทำความสะอาดทุกอย่างดีกว่า
ครับ
และยังใช้รองรับกับพวกที่เครื่องยนต์ดีเซลที่มีระบบ DPF ด้วยนะครับ
DPF เดี๋ยวนี้ก็เกือบรถใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆมีหมดแล้ว
รุ่นใหม่ๆตอนนี้กฎหมาย บังคับต้องมีแล้วครับ
<laughs>
บังคับต้องมี
โอเคมี DPF เอ้ยเดี๋ยว มันมี DPF แล้วบางรุ่นมี AdBlue เกี่ยวข้องกันไหม
ไม่เกี่ยวครับ AdBlue นี่คือเป็นตัวสุดท้ายละคือดักกลิ่นไอเสีย
ครับ อืม
มันจะมาจับกลิ่นไอเสียเปลี่ยนให้เป็น ออกซิเจนนะฮะก็คือลดกลิ่นไปคือดีกับโลก
ครับ
กลิ่นไอเสียก็จะหายไป
ไม่ใช่ AdBlue มาช่วยล้างไอ้ระบบ
ไม่ใช่ครับ
พวกนี้ใช่ไหมครับบางคนอาจจะเข้าใจว่า AdBlue มาล้าง catalytic
อ๋อ
AdBlue มาล้างทำความสะอาดมันเห็นมันเป็นรูปฟู่ๆ
ไม่ใช่ครับ AdBlue ไม่ได้ไปล้าง DPF ล้างไอเสียใดๆเลย
ไม่เกี่ยวเลย
AdBlue มีหน้าที่แค่มาจับแล้วก็เปลี่ยนไอเสียให้เป็นออกซิเจน
ให้มันอากาศมันดีขึ้นตอนออกจากปล่องท่อไอเสียพูดง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ คือดับกลิ่นถูกต้องครับเท่านั้นเองแต่ถ้าทำความสะอาดโดยตรงจริงๆจะเป็นพวกนี้ พวกน้ำยา
พวกน้ำยาตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับของ Liqui Moly เนี่ยเดี๋ยวผมก็มีคำถามอยู่คราวนี้เนี่ย
ครับ
น้ำมันดีเซลบ้านเราเนี่ยมี B7 ธรรมดากับพรีเมียมพรีเมียมนี่พอไหม
มี B7 กับพรีเมียม พรีเมียมพอไหมสำหรับผมว่าพรีเมียมนี่สะอาดค่า ppm 10 นะครับแต่ว่าถ้า
ครับ
B7 นี่มันสูงมากสูงไปตั้ง50ทำให้เกิดเขม่าค่อนข้างสูง
ครับ
หลายๆคนจะบอกว่าตัว B7 เนี่ยคือผ่านยูโร 5 แล้ว
ครับ
ผ่านแท้ๆ
อืม
กับ ไม่เรื่องผ่านนี่ผมไม่พูดดีกว่าเอาง่ายๆเราใช้แตกต่างอยู่แล้วพรีเมียมยังไงก็ดีกว่าสะอาดกว่าแน่นอนครับ
ครับผม ถ้าใช้พรีเมียมไม่ต้องใช้นี่แล้วสิ หรือไม่เกี่ยว
ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับแต่ใช้ยังไงก็ดีกว่า
อืม อืม
เพราะยังไงใช้ยังไงก็ดีกว่าเพราะพวกนี้มันออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดโดยตรงอยู่แล้ว
พรีเมียม ครับผม
นะครับมี C10 เพิ่มเติมเข้ามา
ก็น้ำมันพรีเมียมค่า C10 มันก็สูงกว่า B7 ปกติอยู่แล้ว
สูงกว่าครับสูงกว่า
แรงขึ้นแรงขึ้นใส่ตัวนี้ก็แรงขึ้นไปอีก
แรงขึ้น ดีขึ้นอีกผมก็ใช้แต่พรีเมียม
อืมแต
แต่ทุกครั้ง่ผมไปเชียงใหม่ผมไปเที่ยวเชียงใหม่เนาะผมขับรถไปพิษโลกไปเชียงใหม่ผมจะเติมตัวนี้ทันทีทุกครั้งเลย
พรีเมียมนี่เท่าไหร่นะ
ตอนนี้44 บาท
44 บาทดีเซล
ครับครับ
อันนั้น32 บาท
ใช่ครับ
ดีเซลบ้านเราภาคเหนือ32
ครับ
บาทต่างกัน
12
12 บาท
ครับ
100 ลิตรก็ต่างกัน 1,200นะครับรีโวนี่ตกประมาณ80
ครับ
ลิตรถังหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้น้ำมันรถกระบะทั่วๆไป
ครับ
PP ก็80 ลิตรก็อาจจะต่างกันอยู่ประมาณ1,000 บาท
ต่างกันเป็นพันอยู่แล้วครับ
ว่าผมถามคำถามเลยว่าผมไม่เติมพรีเมียม ผมเล่นในนี้ถังต่อถังมันก็ประหยัดกว่ากระป๋องอะไรนะ อันนี้กระป๋องอะไรนะ
อันนี้ 690ครับ
690มาประมาณนี้ก็ประหยัดได้อยู่ประมาณ300
ใช่ครับ
300
ประหยัดได้300
ได้คุณสมบัติสูงกว่าไอ พรีเมียมไหม
ในมุมของผมมองว่าการที่เยอรมันผลิตสินค้าพวกนี้ออกมานะครับมาตรฐานเขาสูงกว่ายังไงก็ต้องดีกว่าแล้วอย่าลืมว่าน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลในต่างประเทศในยุโรปยังไงก็ดีกว่าบ้านเราเขายังทำพวกนี้ออกมาขายเลย
อ่า ครับ อ่า ครับ
นะฮะ พวกนี้มันยังไงก็ต้องดีกว่า คือใส่ดีกว่าอาจถ้ามองว่าสิ้นเปลืองโอเคอาจจะใช่แต่ใส่ดีกว่าอันนี้แล้วแต่กระเป๋าใครกระเป๋ามัน
อย่าง อ่า อ่ะโอเคนะครับผมเคยดูคลิปแล้วก็เคยทำด้วยดีเซล
นะครับ
purge ตอนนั้นที่เราเอากระป๋องดีเซล
ครับ
purge แล้วก็ มาคว่ำล้างหัวฉีด
อ๋อเอาใส่ เครื่องตั้งเครื่อง
อ่ะอย่างนั้น
ล้างหัวฉีดแบบต่อตรง
อย่างนั้นมันซ้ำซ้อนกันนี้ไหม
ดีเซล purge เนี่ยจริงๆออกแบบมาให้สำหรับล้างหัวฉีดต่อตรงจะดีกว่านะครับ
อืมอืม
ครับเพราะว่านั่นเป็นแบบการล้างแบบเข้มข้นเพราะว่าเราใช้แค่น้ำมันแค่ในกระป๋องเข้าไปล้างวนผ่านปั๊มความเร็ว
อืม สตาร์ทรถ
ใช่ครับผ่านล้างหัวฉีดวิ่งไปวิ่งมากลับอยู่ในกระป๋องอยู่เท่านั้นแล้วก็ล้างวนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไปผสมถังน้ำมันมันก็ใช้ได้ครับมันก็ดีแต่
ครับผมครับ อ่า อืม
ส่วนตัวผมมองว่า ล้างต่อตรงต้องดีกว่าเห็นผลชัดเจนแน่นอนแต่ว่าค่อนข้างจะวุ่นวายถ้าใช้เครื่องมือใช่ครับแต่พวกนี้เราสามารถทำเองได้ง่ายๆครับคือเราแค่เปิดล็อกมันแล้วก็เป็นไปได้ของ
ครับผม แต่มันก็วุ่นวายใช่ใช่
liqui moly ทุกอย่างเป็น additive นะครับ
ครับ
เราน่าจะต้องเขย่าก่อน
โอเค
เขย่าเขย่าเขย่าครับแล้วก็ใส่เข้าไป
เติมในถังน้ำมันดีเซลเลย
ใช่ครับแล้วก็
นะ
ใส่เข้าไปในถังมัน ลูกค้าเติมเองได้ง่ายๆอันนี้ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนสามารถใช้เองได้ง่ายๆเพียงแต่ว่ามันไม่มีจำหน่ายทั่วไป
ครับ อืม ไม่มีจำหน่ายทั่วไปเดี๋ยวตรงนี้ที่จะมาถามก็หมายความว่าไอเนี้ย Complete Diesel System Cleaner เนี่ยสั่งที่คุณท็อป
ครับผม ใช่ครับคือตรง
ทั่วประเทศได้คนเดียว
ณตอนนี้ถูกต้องเลยครับ
นะตอนนี้ถ้าเขาอยู่ภาคใต้ก็โทรมาสั่งได้ก็ต้องส่ง
ใช่ ใช่ครับผมมีบริการส่ง
แล้วศูนย์ตัวแทนลิควิดเขาไม่มีขายเลยครับ
ไม่มีครับ
อ้าวทำไมครับ
เพราะว่าตัวนี้ผม pre-order เข้ามาเอง
อ๋อ
แล้วก็เป็นการคุยกับบริษัทเลยว่าผมต้องการเอาสินค้าแปลกใหม่ที่เข้ามาขาย
ครับ
แล้วก็อีกอย่างพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ไปใส่เราต้องมีการอธิบายลูกค้า
อืม
การใช้งานการขับขี่แบบไหน
ครับ ครับผม
เติมเมื่อไหร่ยังไงเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเพื่อไม่ให้พังนะเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด
อืม อ่า
ของผลิตภัณฑ์นั้นๆนี่ คือสิ่งจำเป็นของ liqui moly
ครับเมื่อเช้าผมอ่านใน
ครับ
เฟซเพจนะครับ Top Motor Oil เนี่ยที่เชียงรายเนี่ยเห็นบอกว่าไม่ได้ดูแลเฉพาะหัวฉีดอย่างเดียวตั้งแต่มันเทเข้าถังเลย
ครับ ใช่ครับ
มันจะไปล้างอะไรในถังครับ
ก็พวกคราบเขม่าที่ปนเปื้อนที่มันวิ่งกลับมาจากไอ้น้ำมันไอ้ไหลกลับเนาะพอมันต้องไหลกลับมาที่ถัง
ครับ อืม
ข้างในก็จะมีสิ่งสกปรกเต็มไปหมดนะครับ
อืมอืมรับสายก่อนก็ได้ครับครับ
ไม่เป็นไรฮะ มันจะอยู่ประมาณนั้นซึ่ง มันก็จะช่วยล้างทั้งหมด
อ๋อแล้วมาคราวนี้น้ำมันเดินทางไปไหนครับก็จะผ่านตัว
ก็จากถังก็วิ่งผ่านท่อน้ำมันต่างๆวิ่งเข้ามาที่กองเชื้อเพลิง
กรองหยาบดูด อ่า มันจะล้างด้วยเหรอตรงนั้นตามท่อแสดงว่าตรงนี้มันเป็นสารเคมีที่ล้างพวกท่อด้วย
ถ้ามีสิ่งสกปรก ใช่ครับช่วยทำความสะอาดพวกนั้น
อ่า
มันช่วยทำความสะอาดแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าจุดสำคัญคือว่าหลังจากที่มันเข้าไปจุดระเบิดในห้องเผาไหม้
ครับ ครับ
ตรงนี้ฮะมันจะละลายเขม่าที่สะสมข้างในที่เป็นคราบแข็งอยู่ตามหัวลูกสูบตาม
อืม
แหวนกำลังอัด
อืม
ปลายหัวฉีด
หัวลูกสูบนี่ส่วนใหญ่มันจะดำปีเลยนะครับอ่า
บ่าวาล์ว ใช่ครับ ใช่ครับหัวลูกสูบมันเป็นหลุมเนาะของดีเซลมันเป็นหลุมข้างในจะมีเขม่าเต็มแล้วก็เกาะข้างบนเยอะมาก
ครับครับ อืมอืม
ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้แค่ขายของพวกนี้ด้วย
ครับ
เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรา overhaul เครื่องทุกอย่างผมจะเห็นหมดเลยผมเห็นทุกวันทุกคันว่ารถที่ดูแลไม่ดีกับรถลูกค้าที่ดูแลดีๆเลยอยู่อยากเปิดเครื่องดูเนี่ยเราเห็นหมดเลยว่าอ๋อรถที่เขาดูแลดีนี่สะอาด
อืม อืม อ๋อ ครับผม
นี่ผมยืนยันได้เลยครับรถที่ดูแลดีเนี่ย ต่างกันมาก ยิ่งพวกรถฟอร์ดเห็นชัดเจน
อ่า อ่า
ชัดมากครับ
อ่ะโอเคแล้วกลับว่าจำเป็นต้องใช้แล้วใช้กี่กิโลลิตร
ตามที่ผมเข้าไปดู Data Sheet มานะฮะ ก็คือเขาให้ใช้ทุกๆ 20,000 กิโล
20,000 โลโอ้โหนานนะ
20,000 กิโลต่อหนึ่งถังนะครับ
อืม
หรือจะน้อยกว่านี้ก็ได้ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้ เร็วกว่านี้ก็ได้
อืม
นะครับ แต่ว่าผมใช้แทบจะทุกหมื่นโลเลย ผมนี่ใช้บ่อย
ก็เท่ากับว่าใช้ทุกรอบของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ้าจำง่ายๆ
ผม อาจจะเร็วกว่านั้นสำหรับผมนะ
นะครับอ่าอ่าอ่า
เพราะว่าผมแบบผมเป็นคนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อย
อ่า
ครับ แล้วก็ เดินทางแล้ว
หมื่นโลเปลี่ยนครั้ง
ใช่ครับ อาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำครับ
อ่า อ่าอ่าถ้างี้บอก5,000
บาง
โลหนึ่งป๋องก็ได้อ่าอ่าอ่าโอเค
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
อ่ะต่อครับคุณท็อปมาเมื่อกี้คุยมาแล้วครับเห็นมีคนจะมาเปลี่ยนอะไรนะเมื่อกี้ออยเกียร์เชื่อม
ครับ
torque
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปคุยเรื่องเชื่อม torque ก่อนอ่ะเอาเป็นว่าเรากลับมาคุยตรงนี้ต่อนะครับเมื่อกี้สายเข้านะครับ
ครับ
เราก็เท่ากับว่า หมื่นโลทุกรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้หรือเร็วกว่านั้นก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม ใช้ตัวนี้ตัวเดียว
ผมใช้ตัวนี้ครับ เพราะตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวจบละ
มันเป็นตัว cleaner
ใช่ครับ Complete Diesel System
ล้างบ่อยๆดีหรือเปล่ามัน
อ่า
จะส่งผลเสียอะไรไหมอ่ะอีกคำถามหนึ่ง
บางอย่างของ liqui moly นะฮะ อย่างตัว Diesel Purge หรือ Super Diesel เนี่ย
ครับ
เขาจะติดข้างกระป๋องเลยว่าให้ล้างทุกๆ 2,000 กิโล
อืม
ผมมองว่ามันเร็วไป
อืม
นะฮะ อาจจะ
จริงๆแล้วเขาบอก2,000 โลด้วยซ้ำใช่ไหม
2,000 กิโลครับ 2,000 กิโล
อ่าอ่าอ่า
2,000 กิโล แต่ว่าตัวเนี้ย
2,000 โลนี่ก็ประมาณ
โหแป๊บเดียว
หนึ่งสองถังอ่าถังละ1,000
ใช่ครับ
โลอ่ะเขากำลังจะบอกว่าเติมทุกถัง
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเขาเขียนอย่างนั้นเขาเขียนว่า
ใช่ใช่
คุณเติมดีเซลหนึ่งถังคุณก็เติมไอ้นี่หนึ่งป๋องประมาณนั้นเลยถ้าจะพูดอย่างนั้นไม่ผิด
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่ะก็แล้วแต่ว่า
อ่า
ถ้าบอกว่าถ้างบประมาณไม่มีปัญหาคนที่ดูแลพวกรถดีเซล
ใช่ครับ
ต้องการให้มันสุดยอดเลยก็เล่นถังต่อถังเลย
ใช่ครับ
ก็ได้อีกนะครับหรือจะ
ใช่อย่างถ้า เราเติมแต่ B7 เงี้ย ผมว่าเติมพวกนี้บ่อยๆ ก็ดี
อืมอืมอืม
ก็ดีอยู่แล้วฮะ เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวปั๊มน้ำมันก็จะมีน้ำยาพวกนี้ขายอยู่ แต่กระป๋อง
อืม
50 บาทนี่ผมว่ามันเป็นอะไรแค่ฮิวใจ
อืมอืม
กระป๋อง 50 บาท <laughs> มันไม่น่าจะมีอะไรดีครับ
อืม
มันเหมือนอาจจะเติมเติมเติมนู่นเติมนี่เข้าไปนิดนึง
อืมอืม
เราพอเราเติมเสร็จเรารู้สึกว่าดีแต่ถ้าอย่างเงี้ยผมมั่นใจว่าอย่างบกใช้มานานแล้ว
อ่า ครับ
ผมว่าบกเติมเข้าไปบกต้องรู้เลยว่า
อืมอืม
ต่างกันแน่นอน
กองผมหัวฉีดเคยถอดแล้วสะอาด
โหแทบ100%เลยครับ
อ่าอ่าอ่าเพียงเดี๋ยวในนั้นถอดผมก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับหัวฉีดพวกนี้ผมถอดออกมาตอนนั้นดูก็90
ใช่ครับ ครับ
สภาพ90%ยังใช้ได้ดีอยู่แต่ไหนๆก็ไหนๆก็
สภาพดีมาก ใช่อะ ไม่มีกิ่วไม่มีอะไรเลย
เปลี่ยน
ใช่ครับ
โอเคอันนั้นในเรื่องของดีเซลนะคราวนี้ผมมาเหลือบมาเห็นตรงนี้
ครับ
อ่ะกระป๋องใกล้กันแล้วมันคืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน
ต้องล้างหัวฉีดเหมือนกันนะครับ
เบนซินก็ได้ล้างฮะเบนซินเนี่ยได้ล้างหัวฉีดจริงๆเบนซินหัวฉีดก็จะมีการตันในระบบกรองเพราะในหัวฉีดของเบนซินเนี่ยจะมีกรองอยู่ข้างในด้วย
อืมอืมอืม
ไม่ใช่เป็นระบบเข็มเหมือนดีเซลนะฮะ
มันจะมีกองเป็นแผ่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 นบางๆอ่า
มีกรอง มีกรองเล็กๆอยู่ข้างในฮะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันช่วยล้างในเรื่องของบ่าวาล์วเพราะเบนซินจะชอบเจอปัญหาเรื่องวาล์วติดขัด
อืม
ใช่ไหมครับวาล์วรั่ว
ครับ
อะไรเงี้ยฮะเพราะรอบเครื่องมันสูงมาก
ครับ
ตัวนี้ก็ไปล้างพวกเขม่าพวกบ่าวาล์วก้านวาล์วหัวฉีด
อืมอืม
ทุกอย่างก็โอเคกว่าครับ
ครับผมครับอันนี้ก็คือพวกเครื่องยนต์เบนซินพวกรถยุโรปก็ยิ่งต้องดูแลกันใหญ่เลยจริงๆเดี๋ยวย้อนกลับไปตรงนี้
นี่เครื่องยนต์ ใช้ได้ใช่ใช่
รถดีเซลเดี๋ยวนี้ BM ก็ดีเซลเบนซ์ก็ดีเซล
ใช่ครับ
X3 ก็ดีเซล
ใช่ครับ
X5 ก็ดีเซลเดี๋ยวนี้ดีเซล มีในรถยุโรปเกือบ
ใช่ครับ
ทุกคลาสเลยยิ่งต้องดูแลใหญ่พวกนั้น
ครับ ยิ่งรถยุโรปเนี่ย
แพง <laughs> ค่าซ่อม
เขาไม่ให้ใช้ B7 นะครับ
อ่า
เขาแนะนำว่าให้ใช้ยูโร5
อ่า
สำหรับผมยูโร5แท้ๆสำหรับผมเลยคือพรีเมียม
อ่า
ไม่ใช่ B7
ก็44 บาทมันก็อาจจะสะดุ้งบ้างไง
ก็สะดุ้งบ้าง
<laughs> บางคนก็ใช้วิธีอย่างนี้ไงถังเว้นสองถังอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนไทยมันสามารถดิ้นดิ้นดิ้นเพื่อจะประหยัดงบประมาณอ่ะเอาพูดง่ายๆนะคุณท็อปก็บอกว่า
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
รถยุโรปก็ต้องควรดูแลเลยนะ
โอ้ยุโรปนี่จำเป็นเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นก็หลบยุโรปไปไม่พรีเมียมแล้วมาเติม
ผม ยืนยันให้เลย
B7 แล้วก็ใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไป
ใช่
ก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
เราควรใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแท้ที่ไม่มีเอทานอลไม่มีไบโอดีเซลมาผสมยังไงก็ต้องดีกว่า
ครับผมอ่ะโอเคนะครับอันนี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
ของ Liqui Moly ที่ของคุณท็อปนะแล้วมันจะผมมีนะครับนี่ เปิด เติมในถังเชื้อเพลิง นะครับเพราะอันนี้เป็นของดีเซล ก็เติมในดีเซล มีฝาจุกนี้ให้ นี่นะครับ สะอาดด้วย โอ้โหแรงยังโอ้โหสะอาดเลยยัง นะครับเราก็วิ่งไปขับไปประมาณนี้อ่ะจบหนึ่ง